Holding back the years, thinking of the fear I have so long. When somebody listen to the fears that go. เพลงหลายๆเพลงนะครับ เวลาเราลงมือแกะเพลงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องหาให้เจอเป็นอันดับแรกนะครับ ของการแกะเพลงก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าเพลงนั้นมันอยู่คีย์อะไรนะครับผม ซึ่งวิธีการหาคีย์ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับในคลิปนี้ครับ มันมีเพลงประเภทหนึ่งที่มันเหมือนจะ หาคีย์ไม่เจอ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยอธิบายไว้นะครับว่าหลายๆเพลงเนี่ยคอร์ดแรกมันไม่ใช่ หัวหน้าของเพลงนั้น หรือว่าคีย์หลักของเพลงนั้นเสมอไปนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของสิ่งนั้นก็คือ ผมตั้งใจให้ทุกคนหา หัวหน้าของคีย์ ตัวหลักของคีย์นั้นว่ามันคือคีย์อะไรนะครับผม แต่ทีนี้ ครั้งนี้ที่จะมาพูดถึงกันเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของเพลงที่เหมือนมันจะไม่มีหัวหน้านะครับ หรือว่าเพลงที่มันไม่มีหัวคีย์นะครับผมซึ่ง สิ่งเนี้ย ถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมก็เป็นเรื่องสามัญแล้วก็ผู้ประพันธ์เพลงหรือว่านักแต่งเพลงเขาก็ทำกันมายาวนานนะครับผมเพลงลักษณะที่เหมือนจะไม่มีหัวคีย์เนี่ย ผมยกตัวอย่างจากเพลงของคณะ Simply Red นะครับที่ผมเล่นให้ฟังไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับผมเพลงนี้มีชื่อว่า Holding Back the Year นะครับผมงานในปี 1985 ถ้าจำไม่ผิดนะครับของ วงดนตรีจากอังกฤษนะครับที่ชื่อว่า Simply Red นะครับผมซึ่งมีนักร้องนำระดับตำนานนะครับที่ชื่อว่ามิกฮักเนลนะครับผมคุณมิกฮักเนลเนี่ยแกก็แต่งเพลงนี้ตั้งแต่ตอนอายุ 17 เนาะเพลงนี้มันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมมันเจ๋งตรงที่ทั้งเพลงอ่ะมันดำเนินอยู่2คอร์ด มันคือคอร์ด D minor แล้วก็ G ทีนี้ถ้าเราเห็นมันอยู่2คอร์ดเราโดยหลักการทั่วไปเราแทบจะระบุมันไม่ได้เลยนะครับว่าหัวหน้ามันคืออะไร เพลงประเภทเดียวกับ Holding Back the Year ของ Simply Red เนี่ย ที่ดำเนินอยู่ด้วยคอร์ดชุดเดียวนะครับ เพลงอมตะที่เรารู้จักกันก็ตัวอย่างเช่น Hotel California ของ The Eagles Little Wing ของ Jimi Hendrix นะครับผม อะไรอีกล่ะ ลุงขี้เมาของคาราบาวนะครับผม เพลงเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่ดำเนินด้วยทางคอร์ดชุดเดียวนะครับผมแต่ว่า จะมีคอร์ดมากหรือว่าคอร์ดน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์นะครับ แล้วก็ความเหมาะสมของเพลงเพลงนั้นนะครับ ทีนี้กลับมาที่ Holding Back the Year นะครับเขาดำเนินอยู่แค่2คอร์ดโครงสร้างเพลงประเภทอย่างเงี้ยอยู่ในข่ายของคอร์ดที่ไม่มีหัวหน้านะครับ หรือว่าไม่มีหัวคีย์นะครับผม ทีนี้ ถ้าจะถามว่าแล้วเราจะ รู้ได้ไงว่าเราควรจะแกะเพลงนั้นให้อยู่ในหมวดหมู่ไหนเพื่อหนึ่งคือเราระบุว่าเราควรจะต้องดำเนินไปอย่างไรได้ หรือว่าดำเนินไปแบบคีย์ไหนได้นะครับ และสองคือเพื่อที่เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะได้ใส่ตัวเราเองลงไปได้ หรือว่าลูกเล่นของเราได้ เมื่อเรารู้ว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมันดำเนินด้วยวิธีไหนแล้วนะครับ ทีนี้วิธีมอง จากทางคอร์ดเพลง Holding Back the Year ที่มีแค่ D minor กับ G เนี่ยเรามองได้ 2 วิธีครับ วิธีที่ 1 คือมองมันเป็น 2 5 นะครับผม ถ้า D minor เป็น 2 และ G เป็น 5 เนี่ย เราอนุมานได้ว่าหัวหน้าของมันเนี่ยคือ C ครับผม เพราะว่า D minor เป็น 2 ของคีย์ C หรือ C major scale นะครับ และแน่นอน G เป็น 5 โดยเฉพาะยิ่ง G7 นะครับ ของคีย์ C หรือว่า C major scale เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองมันเป็น 2 5 ของ C major เนี่ย เราก็จะรู้หัวหน้ามันไกลๆแล้วว่า ตัวหัวหน้าของมันเนี่ยคีย์ C ครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับ มองมันเป็น D minor ในแบบที่เรียกว่า Dorian mode ครับผม Dorian mode คืออะไรครับ Dorian mode คือ minor ประเภทหนึ่งที่เรายกลำดับที่ 6 ขึ้นเป็น sharp นะครับผม ปกติถ้าอย่าง D minor ธรรมดาเนี่ย เราจะไล่สเกล D minor นะ คำนี้คือ D natural minor นะครับ แต่ถ้าเป็น minor ในแบบ Dorian เนี่ย ตัวที่ 6 มันจะสูงขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมทำ natural minor ธรรมดาก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 ทีนี้ถ้ามันเป็น Dorian ตัวที่ 6 เนี่ย มันต้องสูงขึ้น ครึ่งหนึ่งนะครับ ฉะนั้น ทั้งสเกลของ Dorian มันจะเป็น สุ้มเสียงมันจะเป็น minor อยู่ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นบางอย่างที่มันไม่เหมือน natural minor นะครับ natural minor จาก D ก็คือ แต่ถ้าเป็น D minor แบบ Dorian มันจะเป็น พอเรามองมันเป็น D Dorian เนี่ย วิธีการคิดของเราในการ create วิธีการเล่นของเราหรือว่าการจะลงไปแจมกับเพลงเพลงนั้น หรือว่าการที่เราจะแกะเพลงแล้ววิเคราะห์เพลงเพลงนั้นได้เนี่ย เราก็จะทะลุปรุโปร่งมากขึ้นนะครับผม